สวัสดีครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆพนักงานทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษจะมาคุยเรื่อง booster วัคซีนเข็มสามนะครับ คือตอนนี้ทางบริษัทเราอยากให้พนักงานเนี่ยได้ฉีด คราวนี้น้องๆก็ไปฉีดกันเองไปลงทะเบียนกว่าจะได้มันล่าช้าบ้างอะไรบ้าง รัฐบาลก็รณรงค์นะครับ เราก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยทำยังไงให้น้องเราได้วัคซีนเร็วที่สุด บริษัทก็เลยลองไปติดต่อโรงพยาบาลชลบุรีนะครับ ว่ามาฉีดให้หน่อยได้ไหมบริษัทเสียค่าใช้จ่ายให้ ค่าเดินทางให้หลักแสนนะครับ เขาก็มีมาตรฐานว่าถ้าคุณมีพนักงานฉีดถึงเจ็ดร้อยคนเนี่ยเขาจะขับรถพาคุณหมออะไรมาให้มาฉีดที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้เราทำ survey ไปเราได้สี่ร้อยห้าสิบ คราวนี้เรามีพนักงานที่สามารถฉีดวัคซีนได้เป็นพันคนนะครับ เข็มสามเนี่ย ผมก็เลยอยากจะรณรงค์ว่าช่วยลงทะเบียนหน่อยนะครับ ให้มาฉีดให้ครบอย่างน้อยเจ็ดร้อยคน เราจะได้เชิญเข้ามาวันเสาร์ที่ยี่สิบสอง คราวนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสอง เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์โรงพยาบาลชลเขาไม่ว่างนะครับ เราสะดวกวันเสาร์เราก็เลยอยากให้ฉีดเร็วที่สุดเลยเสาร์ที่ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นใครที่จะไปลงทะเบียนเองอ่ะมันไม่ได้เร็วเท่านี้หรอกครับ แล้วก็ เราจัดรถรับส่งให้ด้วยนะวันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับ มาฉีดเสร็จวันอาทิตย์ก็ได้พักหนึ่งวัน คราวนี้รณรงค์แบบนี้ พนักงานได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์ในการได้มาฉีดอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วบริษัทก็อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง ส่วนหลังจากนี้ไปภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมหลังจาก สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไป ไอ้ที่เราอนุญาตให้ฉีดวัคซีนเข็มสามแล้ว ลาป่วยได้ไม่หักเบี้ยขยันอะไรพวกนี้ไม่เสียพักร้อนครับ เราจะยกเลิกแล้ว เพราะเราจัดเตรียมให้วันนี้แล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ถ้าหลังจากสิ้นเดือนไปเนี่ย เราจะฉีดวัคซีนเข็มสามเอง ไปลงทะเบียนเอง วันไปฉีดลาป่วยได้เออลาพักร้อนได้ผู้ผิดลาพักร้อนได้ หรือจะลาป่วยก็แล้วแต่แต่โดนหักเบี้ยขยันนะ พักร้อนไม่โดนหักเบี้ยขยัน วันถัดมาถ้าคุณมีอาการคุณจะลาป่วยต่อ คุณก็ลาป่วยของคุณไป แต่เบี้ยขยันคุณจะโดนหักแล้วนะครับ เป็นความขอความร่วมมือกึ่ง อยากให้มันจบเรื่องนี้ภายในเดือนนี้นะครับ ว่าง่าย ก็อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนแต่เพื่อคนหมู่มาก ไม่งั้น สี่ร้อยห้าสิบ คนที่ลงทะเบียนไว้จะเสียสิทธิ์นะครับ เราต้องเห็นใจคนส่วนมากด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็อยากให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันนะครับ วันนี้โอไมครอนก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว โรงงานจะเป็นคลัสเตอร์ถัดไปยังไงผมฝากทุกคนช่วยให้ความร่วมมือนะครับ ลงทะเบียน เดี๋ยวพี่ป้อมจะแนบเอกสารผ่าน ไลน์แอปพลิเคชันไปนะครับ ก็ ลงทะเบียนแล้วก็มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับ บริษัทจัดเตรียมให้ทุกอย่างนะครับ ลงทุนให้ด้วย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ